สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปที่สอง ในวันนี้จะพานักศึกษาทุกคนนะครับเข้าสู่ห้องเรียนใน App Google Classroom นะครับ ซึ่งเคยได้พาให้พวกเราชมคลิปในการติดตั้งไปเรียบร้อยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งแอป Google Classroom ก็กลับไปดูคลิปนะครับ แล้วก็ไปติดตั้งตามให้เรียบร้อย เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มต้นโดยการกดเข้าไปที่แอป Google Classroom ครับ กดเข้าไปครับ จะปรากฏหน้าของแอป Google Classroom ขึ้นมานะครับ ถ้าใครไม่ขึ้นหน้านี้นะครับ นั่นหมายความว่าเรายังไม่ได้ล็อกอินเข้าสู่ระบบ ให้เราทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบของ Google Classroom นะครับ โดยใช้บัญชีของ Google หรือ Gmail ในการเข้าสู่ระบบ ก็ไปดำเนินการให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเรามีอีเมลอยู่แล้วก็ง่ายครับ แค่ลงชื่อเข้าใช้งานก็จบ แต่ถ้ายังไม่มีบัญชีของ Gmail ก็ให้ไปสมัครอีเมลใหม่ เพื่อที่จะเข้าสู่ระบบของการเรียนการส่งงานใน Google Classroom นะครับ หลังจากที่เราดำเนินการล็อกอินเสร็จเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาสู่ขั้นตอนของการเข้าสู่ชั้นเรียนนะครับ ในหน้าที่เรากำลังเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ จะเป็นหน้าเปล่าๆ ซึ่งเป็นที่เก็บห้องเรียนของเราทั้งหมดที่เราได้เข้าร่วมห้องเรียนนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีห้องเรียน นั่นก็หมายความว่าเราเพิ่งจะเริ่มใช้งานตัว Google Classroom นะครับ แต่ถ้าบางคนมีแล้วก็ไม่เป็นไรครับ ก็จะเห็นห้องเรียนเก่าๆที่เราเคยเข้าไปใช้งานนะครับ แต่ในวันนี้เราจะให้นักศึกษาทุกคนนะครับ ได้เข้าสู่ห้องเรียนที่ครูได้ตั้งเอาไว้นะครับ นั่นก็คือห้องเรียนสำหรับการฝึกงานนั่นเองนะครับ วิธีการนะครับ ให้เราไปกดที่ปุ่มบวกนะครับ กดปุ่มบวก จะมีคำสั่งอยู่สองคำสั่งก็คือเข้าร่วมชั้นเรียนกับสร้างชั้นเรียน ในโอกาสนี้ให้เราเป็นนักเรียนนะครับ ให้เราเข้าร่วมชั้นเรียนก่อน เอากดไปเลยครับ เข้าร่วมชั้นเรียน ก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมานะครับ โดยจะมีข้อมูลของนักเรียนซึ่งเป็นชื่อและก็อีเมล และที่สำคัญก็คือจะมีรหัสสำหรับเข้าสู่ห้องเรียนนะครับ ให้เรากดไปที่รหัสของชั้นเรียนนะครับ แล้วพิมพ์รหัสตามที่ครูพิมพ์ดังต่อไปนี้นะครับ H Y G M ทู M D นะครับ นี่คือรหัสสำหรับเข้าสู่ห้องเรียนของเรานะครับ หลังจากกรอกเสร็จเรียบร้อยตามนี้นะครับ ก็กดปุ่มเข้าร่วม เข้าร่วม รอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยว GoogleClassroom ก็จะเข้าสู่ชั้นเรียนครับอ่าแล้วก็ปรากฏเป็นในส่วนของหน้าห้องเรียนหรือหน้าชั้นเรียนของเราขึ้นมาแล้วนะครับ โดยตอนนี้เรากำลังอยู่ในหน้าห้องเรียนที่มีชื่อว่าฝึกงานนะครับ ซึ่งเป็นห้องเรียนที่สร้างขึ้นมาสำหรับพวกเราโดยเฉพาะนะครับ มันจะมีเมนูข้างล่างนะครับ มีเมนู stream เมนูชั้นเรียน เมนูผู้คนนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีคนที่เป็นนักเรียนเข้ามาร่วมนะครับ ก็จะไม่เห็นนักเรียน แต่จะเห็นครูที่เป็นคนสร้างนะครับ ก็จะมีชื่อนะที่ตามที่ปรากฏนะครับ ฉะนั้นลองกดดูครับ stream งานชั้นเรียนผู้คนนะครับ stream มันจะเป็นส่วนของการประกาศว่ามีการเคลื่อนไหวอะไรบ้างนะครับ บอกเรา ตอนนี้จะมีงานอยู่หนึ่งงานนะครับ ส่วนงานในชั้นเรียนก็เป็นงานที่เราที่ครูสร้างขึ้นมานะครับ ก็จะไปปรากฏในหน้า stream ด้วยนะครับ เราจะใช้งานเมนูงานในชั้นเรียนหรือผู้คน stream งานชั้นเรียนผู้คนก็ได้ครับ แล้วแต่การใช้งาน แต่ที่อยากจะแนะนำก็นะครับก็คือให้เราไปที่เมนูข้างบนครับ ขีดสามขีดกดครับ แล้วให้มาดูตรงที่เมนูที่มีชื่อว่าสิ่งที่ต้องทำครับกดเข้าไป มันจะปรากฏรายการงานที่ต้องทำกับงานที่เสร็จแล้วนะครับ ถ้าตัวอย่างที่เราเห็นนะครับ นั่นหมายความว่าตอนนี้เรามีงานที่ต้องทำอยู่หนึ่งงาน ซึ่งเรายังไม่ได้ทำนะครับ ส่วนงานที่เสร็จแล้วก็ยังไม่มี แสดงว่าเพิ่งมีงานเข้ามาหนึ่งงาน และเราต้องทำนะครับ ถ้าเราทำงานนี้เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมาอยู่ตรงส่วนของงานที่เสร็จแล้วนะครับ เพื่อรอดูว่าครูจะให้คะแนนพวกเรากี่คะแนนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน แสดงว่าตอนนี้สิ่งที่ต้องทำก็คืองานที่หนึ่งเรายังไม่ได้ทำ หน้าที่ของเราก็คือกดไปที่งานครับ แล้วอ่านดูโจทย์ดีๆนะครับว่าโจทย์ให้ทำอะไรบ้างนะครับ งานที่หนึ่งนักศึกษาแนะนำตนเองเพื่อรายงานตัวเข้าสู่บทเรียนตามหัวข้อที่กำหนดให้ โดยมีหัวข้อที่กำหนดให้ก็คือนะครับ ให้บอกรายงานตัวโดยการบอกหนึ่งวงเล็บ ชื่อนามสกุลจนถึงหกวงเล็บนะครับ ตรงนี้จะเป็นโจทย์นะครับนี่โซนนี้จะเป็นโจทย์ ส่วนถ้าเราอ่านแล้วนะครับ เข้าใจคำถามทั้งหมดแล้วเราก็ตอบคำถามครับ ตอบคำถามโดยการมากดที่ช่องพิมพ์คำตอบของข้อมูลนะครับ เราก็มีหน้าที่พิมพ์คำตอบของข้อมูลนะครับ โดยจะมีตัวอย่างของคำตอบนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ ผมพิมพ์ไปแล้ว ผมเอาตัวอย่างคำตอบมาให้ดูนะครับ ไม่ต้องเขียนโจทย์ซ้ำนะครับ ให้เราเขียนหนึ่งวงเล็บแล้วก็ตอบไปเลยครับ ชื่อนามสกุลของนักศึกษาชื่ออะไรครับ ก็ตอบไปเลยนะครับ ชื่อบริษัท หรือสถานประกอบการที่ไปฝึกชื่ออะไรก็ตอบนะครับ จนครบทั้งหกข้อนะครับ ได้คำตอบประมาณนี้นะครับ ตอบให้ละเอียดสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ พอตอบคิดว่าตัวเองมั่นใจในคำตอบแล้วนะครับ ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นข้อมูลที่ครูสามารถนำไปใช้งานได้ในการโทรนิเทศต่างๆนะครับ ก็กดปุ่มส่งครับ กดปุ่มส่งนะครับ ก็จะขึ้นสถานะว่าส่งแล้วนะครับ ส่งแล้ว เมื่อส่งแล้ว ถามว่าสามารถแก้ไขคำตอบได้ไหม แก้ได้ครับ แก้ได้ เราลองมาดูตรงแก้ กดปุ่มแก้ก็แก้ได้ครับ อยากแก้ตรงไหนแก้เสร็จก็กดปุ่มส่ง มันก็จะส่งเหมือนเดิมนะครับ สามารถแก้ไขได้จนกว่าครูจะดำเนินการตรวจนะครับ สามารถแก้ไขได้จนกว่าครูจะดำเนินการตรวจนะครับ ถ้าครูตรวจเมื่อไหร่ปั๊บนั่นไม่สามารถแก้ไขได้นะครับฉะนั้นถ้าเราส่งครั้งแรกดีก็ไม่ต้องแก้ แต่ถ้าส่งแล้วผิด หรือมีข้อมูลเปลี่ยนแปลงก็มาแก้ไขนะครับ ก่อนที่ครูจะส่ง ส่งคะแนนมาให้เราดูนะครับ ว่าเราได้กี่คะแนนนะครับ ฉะนั้นหน้าที่ของเราคือมาตอบคำถามตรงนี้นะครับ ทีนี้ถ้าจะดูคำตอบของเพื่อนๆก็ให้กดที่ดูคำตอบของเพื่อนๆนะครับ จะมีรายการคำถามขึ้นมานะครับ ให้เห็น แล้วก็มีรายการคำตอบของเพื่อนๆที่ปรากฏออกมา ก็ดูตัวอย่างคำตอบของเพื่อนก็ได้นะครับ กลับคืนนะครับ ฉะนั้นหน้าที่ของเราวันนี้ก็คือมาส่งคำตอบ ตามคำถามที่ครูกำหนดให้นะครับ มีตัวอย่างให้ดูชัดเจน ฉะนั้นคิดว่าคงจะเข้าใจในสิ่งที่ทำนะครับ ตอบเสร็จแล้วกลับมาดูครับ เห็นไหมครับ สิ่งที่ต้องทำกับสิ่งที่เสร็จแล้วนะครับ เนี่ย งั้นเราจะรู้เลยว่างานของเรานะมันมีงานตัวไหนค้างบ้าง ไม่ค้างบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของงานนะครับที่เราจะต้องเข้ามาทำนะครับ กดไปที่สิ่งที่ต้องทำนะครับ หรือกดไปที่ในส่วนของห้องเรียนที่เราอยู่ก็ได้ครับ ตรงนี้ หวังว่าคลิปนี้นะครับ ทุกคนคงเข้าใจนะครับ สิ่งที่ต้องทำนะครับ ก็คือมารายงานตัวในงานที่หนึ่งที่ครูมอบหมายให้ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติม inbox ก็มาถามหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปใต้โพสต์อะไรก็ได้นะครับ เพื่อให้ตัวเองเข้าใจมากที่สุดในการทำงานส่งครูนะครับ ส่งช้าได้คะแนนน้อย ส่งเร็วได้คะแนนเยอะ ตามงานทุกงานที่สั่งให้ทำแล้วเราก็จะ happy ทั้งสองฝ่ายนะครับ งั้นฝากให้นักเรียนเข้ามาทำงานใน App Google Classroom ครับ วันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ